ครับก็สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะผม ก็พบกับผมนะช่อง YouTube นะคิงผักกางมุ้งนะ คลิปนี้นี่พารับชมโกเบโก้นะ KOBELCO SK200 นะมาร์กรีนะ ตอนนี้ก็ อยู่ด้านล่างนะครับ ตอนนี้กำลังคีบต้นยางนะครับที่ว่าล้มเสร็จแล้วนะครับ พาลงไปด้านล่างนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่มุมบนนะครับ มาอยู่มุมบน อยู่บนกวนนะครับ ตอนนี้ ภาษาใต้ก็เรียกว่ากวนนะครับ แหมดูครับดินสวยจัดนะครับ ก็เป็นนานล้มไม้นะครับ ล้มไม้ยาง บริเวณเชิงเขานะครับเชิงกวน ตอนนี้ก็ กำลังปาไม้ลงไปนะครับโกเบมาร์กรีนะครับ เราไปตายใกล้ไม่ได้นะครับ เสียดายครับ ที่เราไม่ได้มาตายตอนล้มนะครับ ก็ยังมีเยอะนะครับด้านบนนะครับ ด้านบนนี้นะครับ ก็ยังเหลืออยู่หลายต้นอยู่นะครับ ดูนะวิวด้านล่าง โอ้ย นี่ครับเป็นการดึงปลายนะครับโดยไม่ต้องเอารถขึ้นมานะครับ ดึงลงไปทางต้นนะครับ เสียดายครับที่เราไม่ได้มาตายนะครับบอกตรงๆนะครับตอนล้มนะครับแกล้มกลางคืนนะครับ แกล้มกลางคืนเราเลยไม่ได้มานะครับ แต่ไม่เป็นไรครับก็มีให้ดูเยอะอยู่นะครับด้านบน ตอนนี้ก็หัวกีบจีกไปแล้วนะครับ รอการเชื่อมอยู่นะครับ คันนี้นี่ตัวเดินแรงนะครับ เครื่องนี่แรง ก็ถ่ายรับชมหลากหลายมุมมองนะครับสำหรับการล้มไม้นะครับ ดูนะคีบขึ้นไปทางต้นเลยนะครับ แรงดีจัดครับ โว้ว คนขับนี่ต้องมีฝีมือและประสบการณ์เยอะนะครับการทำงานในพื้นที่แบบโอ้ แม่ อันตรายครับ บอกเลยว่าอันตรายนะครับการทำงานในพื้นที่สูงนะครับ ไม้นะครับ โอ้ โยนลงไปทางต้นเลยนะครับ นี่ครับรวบปลายนะครับรวบ ปลายไม้นะครับ เนี่ยโคนอยู่ด้านบนนะครับ อยู่ด้านบนควนนะครับ คนขับนี่ต้องใจเย็นนะครับ ว่าแกจะไปทางไหนนะครับ โอ้ เราอยู่ด้านบนนี่ ลมแรงนะครับ หรือบนกวนนะครับ ภาษาใต้เขาเรียกว่ากวนนะครับ ลมแรงจัดครับ ก็สูงใช้ได้อยู่นะครับ ไประวัง ไม้ดีดกระจกด้วยนะครับ การทำงานนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับการทำงานกับไม้นะครับ ถือว่าเป็นมุมมองใหม่นะครับสำหรับการมาตายของเรา นี่ครับระวังปลายไม้ดีนะครับระวังไม้ดีกระจกได้นะครับ อันตรายนะครับพี่น้อง ลมพัดเย็นสบายนะครับด้านบนนี่วิวด้านบนนี่สวยจัด ลมแรงมากครับ ฝนก็เริ่มตกแล้วนะครับ ฝนนี่ เยอะนะครับช่วงนี้เข้าหน้าฝนแล้วนะครับ โอ้ ว่าไป3ต้นเลยนะครับ ดูข้างล่างมั่งครับดูข้างล่างมั่ง ลมแรงมากครับด้านบนนะ ครับก็โอเคครับก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะก็เจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ